ลุย ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะครับ นี่คือทีมงานช่างเรากำลังเตรียม สวัสดีครับผมนะครับ น้องๆนะครับ ต้องขอบคุณท่านผอ.และคุณครูนะครับ ที่ช่วยดูแลจัดคิวให้น้องๆนะครับ อันนี้บรรยากาศกิจกรรมตัดผมฟรีให้น้องๆที่โรงเรียนนะครับ ในเขตอำเภอพิมายนะครับ จากทีมงาน S Barber สอนตัดผมนะครับ
อันนี้มาจากที่อะไรลูก
ครับ อันนี้นักเรียนของเรา จำขั้นตอนได้นะ ไม่หลงทางแล้วนะ การสอนชัดเจนฮะ เป็นขั้นตอนครับ งานก็จะได้เร็วขึ้นครับ เข้าใจง่ายขึ้น จบงานได้เร็วขึ้นครับ เมื่อเก่งแล้วเราค่อยไปปรับ เพื่อที่จะพัฒนาความแตกต่างเป็นของตัวเองให้ดีขึ้นครับผม เรามีระบบและขั้นตอนในการสอนน้องๆ เข้าใจง่ายฮะ ที่นี่เรียนเข้าใจง่ายเป็นเร็วครับ ไม่ต้องเชื่อครับ ลองมาสัมผัสดูครับ ถ้าชอบอาชีพตัดผมนะครับ โอเคนะครับผม สำหรับสาขาพิมายนะครับ อาจารย์แบงค์เป็นผู้ควบคุมสอนนะครับ สวัสดีครับ อีกหนึ่งอาจารย์ครับ นี่คืออาจารย์มุ้ยนะครับ ผู้ควบคุมการสอนที่สาขาประตู 4 ครับ